สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 มีนาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกากว่านะฮะ วันนี้ผมพามาดูบ้านกลางทุ่งนานะฮะ เป็นบ้านโมเดิร์นสวยๆนะครับ อยู่กลางทุ่งนา เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับผม สวยมากนะฮะ บ้านหลังนี้ไม่ใหญ่มากนะฮะ น่าจะมีประมาณหนึ่งห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวนะฮะ เป็นบ้านอยู่กลางทุ่งนาแล้วก็มีเป็นเพิง เป็นทรงโมเดิร์นนะฮะ นะครับ ดูบ้านนะครับ อันนี้หน้าบ้านนะครับผม เป็นหน้าบ้านนะฮะ บริเวณหน้าบ้านก็ทำอย่างดีนะฮะ ข้างหน้าบ้านก็จะมีหน้าต่างนะฮะ หน้าต่างก็มีเหล็กดัดนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นประตูครับ นะครับ ประตูบ้านครับ เป็นประตูบ้านแล้วก็มีเหล็กดัดเรียบร้อยนะครับ สวยงาม เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านนะครับ ครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็มีหน้าต่าง หน้ากลางก็จะมีเหล็กดัดนะฮะ ด้านข้างตัวนี้ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังบ้านก็จะมีแท็งน้ำ รองน้ำเอาไว้ดื่ม ท้องน้ำรู้สึกว่าประมาณ 1,500 ลิตรนะฮะ เก็บน้ำเอาไว้ดื่มนะครับ ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นรางน้ำนะ รองน้ำฝน ก็มาเก็บน้ำนะฮะ เอาไว้ใช้ เอาไว้ดื่ม ข้างหลังห้องนอนก็จะมีเหล็กดัดนะครับ ที่มีหน้าต่างก็ป้องกันไว้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ เขาปิดไว้อยู่ จะเป็นห้องครัวนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ สวยงามมาก สวยงามสำหรับบ้านหลังนี้เป็นทรงโมเดิร์นนะครับ บ้านอยู่กลางทุ่งนานะครับ ทรงโมเดิร์น ส่วนด้านข้างก็จะเป็นสระน้ำใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สระน้ำตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ1ไร่นะครับ ความลึกก็อยู่ประมาณ5เมตรนะฮะขอบใน นะไปดู ขอบในก็อยู่ประมาณ 4 เมตรนะฮะ ขอบในประมาณ3เมตร แล้วก็มีขอบนอกตรงนี้ก็ประมาณ2เมตรนะฮะรวมกันแล้วก็ประมาณ5เมตร นะบริเวณก็ประมาณสัก1ไร่นะครับสระน้ำใหญ่ คอยรองน้ำเวลา ฤดูฝน นะเอาไว้ใช้ปลูกต้นไม้นะ เป็นแบบโคกหนองนา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นะ ที่สำหรับเดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ ต่างๆนะฮะ อันนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่นะฮะกำลังสร้างเสร็จใหม่ๆนะฮะ เพิ่งทำใหม่ๆยังต้นไม้ยังไม่เอาลง นะฮะสวยงามมาก นะครับ ถ้าไปดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังสวยงามมาก นะครับ เป็นโคกหนองนาและก็ด้านโน้นก็จะเป็นทุ่งนา นะครับ ก็ไว้ปลูกข้าว เป็นทุ่งนา เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะมีถนนเข้าบ้าน ครับแล้วก็ถนนรอบทุ่งนา นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเข้าบ้านมาครับถนนใหญ่ครับรถ10 ล้อวิ่งได้เลย ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ8 เมตร นะ แล้วก็ด้านข้างเขาจะปลูกต้นไม้นะ ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจต่างๆอย่างเช่นว่าต้นพะยูง ก็จะมีต้นพะยูงนะครับ ต้นพะยูง ต้นยางนา ต้นพะยูง สลับกันนะฮะ เยอะมากเลย นะครับเป็นแถว ด้านข้างก็จะเป็นที่นานะครับ แล้วก็ไปข้างในก็จะเป็นต้น จะเป็นถนนใหญ่แล้วก็ มีต้นไม้ต่างๆ ไปดูด้านที่ไป กลางทุ่งนา นี่ถนนใหญ่มากนะ ก็เขาจะทำเป็นคันนาใหญ่ เป็นถนนเลย ถนนรถวิ่งได้ ก็ประมาณ 8 เมตรนะฮะ นี่เป็นต้นพะยูงนะฮะปลูกปีเดียวครับ ต้นพะยูงปลูกปีเดียว นะฮะ ตรงนี้ก็ต้นยางนา ปลูกเมื่อฤดูฝน นะฮะ ปีที่แล้วยังไม่ถึงปีครับ นี่ต้นพะยูง นะฮะสวยงามมากต้นยางนา นะฮะสลับกัน ต้นพะยูงต้นยางนาสลับกัน สวยงามนะครับ สวยงามมาก นะครับ เป็นแถว เป็นโคกหนองนาจะคล้ายกับโคกหนองนานะฮะ ตรงนี้เขาก็เป็นที่นาครับเอาไว้ปลูกข้าวนะครับ ยาว นะครับ ก็ประมาณ 30 รู้สึกว่าประมาณ 40 ไร่ กว้างมากนะครับ จะให้ดูตัวอย่างแค่นั้นเอง ผมขอจบคลิปวันนี้ เท่านี้นะครับผมครับผมสวัสดีครับผม